สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 74 เหมือนเมื่อวาน คลิปนี้จะมาอัปเดตคดีระหว่าง SEC กับ Ripple XRP นะครับคนที่ตามคดีมานานจะทราบดี คดีนี้ต่อสู้มาตั้งแต่ธันวาคมปี 2020 นะ SEC กล่าวหาว่า XRP token เป็น security ตอนหลังศาลตัดสินว่า secondary market ไม่ถือเป็น security แล้วก็กล่าวหาว่าตอนที่ Ripple ระดมทุนเนี่ยนะตอนที่ขาย XRP token ให้ฝั่งสถาบันเนี่ย ตรงนั้นถือเป็น security SEC ต้องการค่าปรับเป็นเงิน 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับจนกระทั่งล่าสุดทนายความของ Ripple นะครับเขาออกมาโต้แย้งเขาบอกว่า 2,000 ล้านมัน unreasonable มันไม่สมเหตุสมผล ทนายของ Ripple เนี่ยเขาอ้างอิงค่าปรับที่ SEC เคยปรับบริษัทต่างๆ ตั้งแต่ของ Opado Terraform Labs ของ Block One ของ Telegram ของ Genesis Global อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขามองว่าที่ผ่านมาการคำนวณค่าปรับเนี่ย SEC คำนวณประมาณ 0.6%ถึง 1.8%ของยอดขายทั้งหมดของฝั่งจำเลย เพราะฉะนั้นค่าปรับของ Ripple ที่ต้องจ่ายให้ SEC เนี่ยไม่ควรเกิน 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แถมคดีระหว่าง SEC กับ Terraform Labs เนี่ย ทนายของ Ripple เขามองว่ามันเป็นคดีฉ้อโกง มันมีผู้เสียหาย มันมีผู้สูญเสียทรัพย์สิน ในขณะที่คดีของ Ripple เนี่ย การขาย XRP token ให้ฝั่งสถาบัน ฝั่งสถาบันไม่ได้เป็นผู้เสียหาย ฝั่งสถาบันยังไม่ได้มากล่าวหา Ripple เลยว่าเขาถูกฉ้อโกง ตรงนี้มันเป็นข้อกล่าวหาของ SEC ว่าการขายโทเค็นให้ฝั่งสถาบัน ถือเป็นการระดมทุนที่ไม่ได้จดทะเบียนนะ SEC ปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาเอง จบคร่าวๆประมาณนี้นะ ครับ
Has to do with ODL sales of XRP.
ทีนี้ ใครที่ตามคดีมาตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยจะจำ
Now, the legal issue being addressed.
ได้ทนายคุณเจอร์มี่โฮเกนทนายที่ติดตามคดีมาโดยตลอด แล้วก็แปลภาษากฎหมายมาเป็นภาษามนุษย์ เอามาทำบนช่อง YouTube มาอัปเดตคดีความนะครับล่าสุดคุณเจอร์มี่โฮเกนเนี่ยเขามองว่าคดีนี้ศาลน่าจะสั่งปรับประมาณ100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และคดีน่าจะจบลงได้นะครับ สิ่งที่เศร้าคืออะไร สิ่งที่เศร้าคือที่ผ่านมา Ripple กำลังต่อสู้กับหน่วยงานกำกับดูแลที่ไม่สามารถตอบได้ว่าอะไรเป็นหรืออะไรไม่เป็น security
But
แต่เนี่ยต้องการ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เจตนารมณ์ของประธานแกรี่คือต้องการปกป้องนักลงทุนนะครับ ทีนี้ ล่าสุดเนี่ยไม่จบนะครับ เมื่อคืนนี้มีข่าวว่าทาง SEC ออกมาตอบโต้เรื่องค่าปรับ และออกมาตอบโต้ทนายความของฝั่ง Ripple ที่ทนายของ Ripple เนี่ยเอา Terraform Labs มาเปรียบเทียบ และเอาคดีอื่นๆ มาเปรียบเทียบกับของ Ripple นะครับ ในจดหมายนี่นะครับเขาถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาพูดประมาณว่าที่ Ripple เอา Terraform Labs มาอ้างเนี่ย Ripple ผิดแล้ว เพราะคดีความของ Terraform Labs กับ SEC เนี่ย Terraform Labs เข้าสู่ภาวะล้มละลายเรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้ว และมีข้อเสนอที่จะคืนเงินจำนวนมหาศาลให้กับผู้เสียหาย แถม board member ของ Terraform Labs ก็ลงจากตำแหน่งแล้วด้วย และผู้บริหารเขาก็เผากุญแจ กุญแจที่จะเข้าถึง Cryptocurrency ของเขาแล้ว เขาเข้าไม่ได้แล้ว ตรงเนี้ย SEC เอาทุกอย่างมาชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ SEC จะคำนวณค่าปรับนะ ในขณะที่ทาง Ripple เนี่ยยังดำเนินกิจการอยู่ และยังมีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับพฤติกรรมที่ Ripple เคยละเมิดเหมือนในช่วงแรกที่ Ripple ดำเนินกิจการ นี่นะครับ ในจดหมายเขาเขียนว่า continues to enrich itself by engaging in conduct awfully similar to the conduct that resulted in the violation in the first place นะคร่าวๆประมาณว่าของ Terraform Labs เนี่ยเขาจบแล้วแต่ของ Ripple เนี่ยคุณยังละเมิดกฎหมายอยู่ เหมือนที่ละเมิดในช่วงแรกและยังไม่หยุดนะครับ คือเขาไม่ได้กล่าวหาตรงๆว่าผิดอะไรนะแต่มีนักกฎหมายหลายคนมองว่า ตอนนี้เหมือน SEC ไม่อยากจะจบ เหมือนอยากจะอุทธรณ์บางอย่างในอนาคตหรือเปล่า เหมือนพยายามจับผิดอะไรหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้เราต้องรออัปเดตต่อไปว่าศาลจะว่ายังไงนะทนายความหลายท่านออกมาให้ความเห็นว่ากรกฎาสิงหาเนี่ยเราน่าจะรู้ว่าหมู่หรือจ่าเราน่าจะรู้ว่าศาลจะสั่งปรับเท่าไหร่จะ 10 ล้านจะ100 ล้านจะจบไหมตรงเนี้ยน่าจะมีข้อมูลที่ดีมากๆในช่วงกรกฎาสิงหานะครับ เพื่อนๆอย่าลืมว่าที่ผ่านมา SEC เนี่ยไม่ได้ค้นพบการกระทำความผิดจาก Ripple เลย นอกจากในฝั่งที่ Ripple เนี่ยขายโทเค็นให้กับสถาบันการเงินในช่วงระดมทุนนะส่วน XRP token ที่ตอนแรกมองว่าเป็น Security ตอนหลังศาลก็ยกแล้วนะครับ เพราะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งกลัว ต้องมาดูอัปเดตอีกทีนะครับ ใครมีอัปเดตอะไรจะเสริม ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ และในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม